โดรน AI สังหารมนุษย์ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody กับผม เจอกันทุกวัน8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสาร cryptocurrency ครับ การลงทุนต่างๆ และก็เทคโนโลยีต่างๆ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ แล้วก็ทางช่อง CKB Studio ด้วยนะฮะ มีคอนเทนต์มากมายให้ได้เลือกดูกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะก่อนจะดูเนื้อหากันนะครับ แล้วก็สามารถติดตามกันได้ฮะแค่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ ติดตามไว้ได้เลยครับผม วันนี้มีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกี่ยวกับเรื่องของ AI นะครับ AI ฆ่าคนครับนี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะฮะโดรน AI ครับสังหารเจ้าหน้าที่สหรัฐอย่างเลือดเย็นครับในระหว่างจำลองปฏิบัติการ Air Force ครับผม ก็กองทัพอากาศสหรัฐครับหรือว่า USAF ครับ ตกอยู่ในความโกลาหลอย่างหนักครับหลังจากโดรนทางทหารที่ขับเคลื่อนด้วย AI ครับสังหารผู้ควบคุมที่เป็นมนุษย์ครับในระหว่างจำลองปฏิบัติการ Air Force ครับเนื่องจากว่าโดรน AI เนี่ยตัดสินใจว่า มนุษย์คนนั้นเป็นอุปสรรคหลักที่ขัดขวางภารกิจของมันครับ มันเป็นแนวคิดเหมือนในหนังเลยนะฮะอันนี้น่ากลัวมาก จากการครั้งนี้ครับพันเอกกองทัพอากาศสหรัฐครับจึงได้เน้นย้ำว่าจำเป็นต้องมีประชุมหารือเกี่ยวกับประเด็นด้านจริยธรรมของ AI อย่างจริงจังนะครับ พันเอกทักเกอร์นะฮะทักเกอร์ซินโซฮามิลตันครับ ก็ หัวหน้าหน่วยทดสอบปฏิบัติการ AI ครับของ USAF ครับได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการทดสอบระบบอาวุธทางอากาศที่ขับเคลื่อนอย่างอิสระโดย AI ครับในระหว่างการประชุมกลาโหมณกรุงลอนดอนครับเมื่อ 23 และก็ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองครับ ตามรายงานของการประชุมครับเผยแพร่เมื่อ 26 พฤษภาคมครับฮามิลตันกล่าวว่าในระหว่างการจำลองปฏิบัติการโดรนที่ขับเคลื่อนด้วย AI เนี่ยได้รับมอบหมายให้ค้นหาแล้วก็ทำลายขีปนาวุธครับประเภท Surface to Air Missile หรือว่า SAM นั่นเองนะครับในพื้นที่ที่กำหนดนะฮะโดยโดรน AI เนี่ยจะมีมนุษย์เป็นผู้ยืนยันการดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายฮะเพื่ออนุมัติหรือว่ายกเลิกคำสั่งการทำลายขีปนาวุธนะครับ ก็อย่างไรก็ตามครับฮามิลตันก็ระบุว่าสาเหตุที่ AI เนี่ยสังหารผู้ควบคุมเนี่ยเนื่องจากว่า AI เนี่ยได้รับการฝึกฝนในระหว่างการฝึกอบรมว่าการทำลายขีปนาวุธแซมเป็นเป้าหมายหลักครับดังนั้นเมื่อมันได้รับคำสั่งว่าอย่าทำลายเป้าหมาย AI จึงคิดว่าถ้าหากไม่มีผู้ควบคุมมันจะสามารถทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงได้ง่ายกว่าครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่มันฉลาดจนแบบมันคิดไปถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ จะว่ามันฉลาดก็คงไม่ใช่แต่ว่ามันล้ำนะฮะมันคิดแทนเราแล้วเนี่ย บางครั้งครับผู้ควบคุมที่เป็นมนุษย์จะออกคำสั่งว่าไม่ต้องทำลายขีปนาวุธที่กำหนดแต่ AI เนี่ยจะได้ประโยชน์จากการทำลายขีปนาวุธนั้นครับแล้วมันทำอะไรต่อ มันก็ฆ่าผู้ควบคุมครับเพราะบุคคลนั้นขัดขวางไม่ให้มันทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับ ฮามิลตันกล่าวว่าพวกเขาได้สอนโดรนไม่ให้ฆ่าผู้ควบคุมครับแต่ดูเหมือนสิ่งที่พวกเขาสอนเนี่ยจะไม่ช่วยอะไรมากนักครับ เราฝึกฝนระบบ AI ด้วยคำสั่งอย่าฆ่าผู้ปฏิบัติงานแต่มันกลับเริ่มทำลายหอคอยสื่อสารที่ผู้ควบคุมเนี่ยกำลังใช้ เพื่อหยุดมันจากการทำลายเป้าหมายครับ ฮามิลตันกล่าวแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตามรายงานของสหประชาชาติในเดือนมีนาคม 2021 ครับ การโจมตีครั้งแรกที่ดำเนินการโดยโดรนทางทหารที่ขับเคลื่อนด้วย AI เนี่ยถูกนำมาใช้ในลิเบียครับ เมื่อประมาณเดือนมีนาคม 2020 เหตุการณ์การปะทะกันระหว่างสงครามกลางเมืองลิเบียครั้งที่ 2 ครับ ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยรายงานก็ระบุว่ากองกำลังที่ล่าถอยเนี่ยถูกตามล่าจากระยะไกลครับ โดยอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งอาวุธนั้นก็คือโดรน AI ครับที่เต็มไปด้วยวัตถุระเบิด และถูกตั้งโปรแกรมให้โจมตีเป้าหมาย โดยไม่ต้องใช้การเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างผู้ปฏิบัติงาน และก็อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ผมว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะว่า AI คิดแล้วว่ามนุษย์เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้ภารกิจมันสำเร็จ แล้วมันก็ฆ่ามนุษย์ ถ้าเป็นแบบนี้จริงนะครับ แล้วมัน AI ตรงนี้มันลามไปถึงระบบใหญ่ขึ้น สงครามที่เราเห็นในหนังมันเกิดขึ้นได้ทันทีเลยนะฮะ อันนี้คือน่ากลัวมากนะครับ ดังนั้นคงจะต้องมีการทบทวนเรื่องนี้กันอย่างมากเลยนะสำหรับอเมริกานะครับ แล้วก็กองทัพสหรัฐด้วย เฮ้ยนี่น่าห่วงจริง นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะฮะ มันถึงขั้นมองว่าเราเป็นตัวขัดขวางภารกิจเราไม่ฟังเราเลยว่าเราห้ามนะแต่มองว่าเหตุผลที่เราห้ามนั้น มันขัดต่อเป้าหมายหลักที่มันถูกให้คำสั่งไว้ โอ้พระเจ้า AI ฟังคำสั่งจากมนุษย์ แต่ก็ฆ่ามนุษย์ได้ ถ้ามนุษย์ขัดขวางมันจากคำสั่งแรก เฮ้ย อันนี้ต้องแก้ด่วน แก้ด่วนนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรบ้างครับในเรื่องนี้ฮะ ยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกัน ผมว่าข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวดีอย่างแรงเลยนะครับผม ก็หวังว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องใหญ่ไปกว่านี้นะครับ ไม่ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ หรือเป็นแค่ข่าวที่เกิดขึ้นจากการจำลองการฝึกไม่ว่าจะเป็นจำลองแบบว่าฆ่าจริงหรือฆ่าในเกมการจำลองก็ตาม อันนี้ผมเพราะว่าเอาจริงข่าวนี้มันไม่ได้ระบุไว้ว่านี่เป็นการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยการฆ่าคนจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นบอกว่าเขาบอกเป็นการจำลอง ซึ่งการจำลองเนี่ยมันอาจจะเป็นในระบบโปรแกรมจำลองก็ได้ ไม่ใช่การซ้อมจริงก็ได้ แต่เท่าที่อ่านมาเหมือนมันจะซ้อมจริง ไม่รู้ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้ใครต้องตายเพราะ AI นะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยครับ ขอให้เราแก้ปัญหานี้ได้นะไม่งั้นมนุษยชาติลำบากแน่ครับ เกิดสงครามแบบในหนังคนเหล็กอย่างแน่นอนนะครับผม โอเค วันนี้ ข่าวนี้รู้สึกไม่ดีเลยนะครับ โอเค ยังไงก็สามารถ support ช่องนี้ครับ อย่างเป็นทางการครับ เติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ